นักสะสม
ครับ
นักสะสมคงยังไม่ถึงขนาดเป็นเซียนสายตรงนะครับใช้คำว่าดูเป็นดูเป็น
อ่าครับครับ อ่า เพราะว่าที่ผมพูดสายตรงก็ผมรู้สึกว่า
มันเยอะใช่ไหมครับ
นอกจากการเป็นนักสะสมผมเชื่อว่าคุณหมอต้องศึกษาอย่างหนัก หน่วงมากๆเพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆเพราะฉะนั้นการที่จะไปเช่าการที่จะไปเก็บได้เยอะขนาดนี้ผมว่าต้องผ่านการศึกษาอย่างหนักแล้วรู้จริงถึงจะกล้าเก็บขนาดนี้ผมเข้าใจอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ศึกศึกศึกษาอย่างหนักจริงครับ
อืม
แล้วก็ รู้รู้จริงในบางรุ่นบางรุ่นทุกวันนี้ยังศึกษาอยู่เลยครับ
ครับ อืม
เพราะว่า เพราะว่าบางรุ่นก็มีตัวใหม่ๆออกมา
ครับ
อะไรเงี้ยครับที่เป็นตัวเกที่แบบใกล้เคียงพนักงานดีมากๆอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องได้ความเมตตาจากพี่ๆเซียนพระนะครับรอบตัวทั้งพี่ธนะด้วยก็สอนดู
ครับ
หลายๆอย่างซึ่ง จะใช้ basic คล้ายๆกันคือจริงๆพระเครื่อง
ครับ
basic คล้ายๆกันแต่ว่าพอลงลึกแล้วก็จะมีแตกต่างกันในบางรุ่น
อืม ครับผม
นะครับซึ่ง ที่ต้องบอกต้องขอบคุณเพราะว่า กลุ่มคนกลุ่มแรกที่จะโดนเกก็คือกลุ่มเซียนพระเนี่ยแหละครับ
ครับผม
เขาจะโดนก่อนแล้วเขาก็จะเหมือนกับเจ็บมาก่อนนะครับ
อืมอืมอืม
ผมก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างซอฟต์แล้วเพราะได้พี่ๆคอยช่วยกันดูแลกันเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม อย่างน้อยๆพี่ก็สกรีนมาแล้ว
ใช่ครับซึ่ง
ขั้นหนึ่งกว่าจะมาถึงเรา
ซึ่งถ้าถ้าไม่มีกลุ่มพี่ๆเซียนพระนี่ก็ก็คงไม่ได้เก็บขนาดนี้นะครับ
ครับ อืม
เล่นคนเดียวไปศึกษาคนเดียวไม่มีทางได้เลยครับ
อืมอืม